อ่ะสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม ARK มือถือหรือ ARK Mobile นะ พี่ก็อยู่ใต้น้ำนะ ข้างหน้าก็มีเจ้า mosasaur นะครับ เห็นอยู่ไกลๆมันยังไม่เห็นเรานะโอเคเลเวลเท่าไหร่ เลเวลยี่สิบนะ เดี๋ยวพี่จะจับตัวนี้แหละ เนาะ พี่ก็ อืม เอาเรือของพี่ เรือของพี่ เอ๊ะ เรืออยู่ไหนเนี่ย นี่นี่นี่เรือของพี่นะ โอเค เอาเรือมากลางน้ำ อ่ะ เดี๋ยวเราเอาเรือไปใกล้ๆเขานะ เดี๋ยวจะใช้สูตรในการนอนนะครับ ก็ อ่านเขา mosasaur โอเค เรียนรู้ได้ที่เลเวลเจ็ดสิบแปดนะครับ เรียนรู้เลย แล้วก็เดี๋ยวผลิตอานเขากันเลยดีกว่า อานเจ้า mosasaur นี่ อ่า ขาดหนังเนาะ หนัง น่าจะอยู่ในนี้พอสมควร โอเค ได้อยู่ ไม่ต้องวิ่งไปเอาที่บ้านที่เสาเขียวนะ ก็ผลิตเลยเนาะ ของพร้อมละ ผลิตเลย รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะจับเจ้าแห่งท้องทะเลเจ้า mosasaur กันเนาะ ตัวค่อนข้างจะใหญ่ เดี๋ยวพี่จะจับแบบไม่ได้ใช้กับดักนะ ก็จะยิงมันรัวๆเนี่ยแหละ โอเค อ่า เดี๋ยวเป่าให้โลมาตามมาแล้วเดี๋ยวเรา ล่องเรือไป บนหัวเจ้า mosasaur กันดีกว่า น่าจะอยู่ประมาณแถวนี้แหละ วิ่งตรงไป แล่นตรงไป อีกสักหน่อยละกันเนาะ โอเค เป่าหยุด โอเค ไป ลงไปหาเจ้าโลมา แล้วขี่ไปดูดิว่าอยู่ในสายตาหรือเปล่าเจ้า mosasaur เลเวลยี่สิบ อยู่หนใด เอ๊ะ หายไปไหนเนี่ย mosasaur อยู่ไหน อ่ะ นั่นไง โอเค เห็นเรือเราอยู่ มันจะมองเห็นไหมเนี่ย ลองมาผิวน้ำดิ ณ ตอนนี้ยังมองเห็นอยู่นะ การใช้สูตรให้มันหิวนี่มันต้อง ต้องอยู่ในสายตาด้วยนะครับ ไดโนเสาร์ที่เราจะทำให้มันสลบอ่ะ ยังเห็นอยู่ไหม ก็ยังเห็นไกลๆ อืม อ่ะโผล่เอ้า มีปลาหมึกมาด้วยอ่ะ เอาไงดี เอาไงดี ว่ายขึ้นมาข้างบนหน่อยได้ไหม เจ้า mosasaur อุ้ยมองไม่เห็นน่ะ โน่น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  โอ้โห เราว่ายไปทางนู้นอีกแล้ว เออเราต้องขยับเรือไหมเนี่ย โอ้โหหายไปจากสายตาอีก ว่ายมาทางนี้ มาทางนี้ ไม่อยากจะยิงล่อเลยนะ มาทางนี้ อ่า เดี๋ยวขยับเรือสักหน่อยแล้วกันเนาะ เรือค่อนข้างจะไกลเกินไปหน่อย โอเค เอ้ยเอ้ยเอ้ยเลยเลยเลย ลงมาเราค่อนข้างจะว่ายเร็วนะ พี่ up speed แบบ max max เลยนะเนี่ย ค่อนข้างจะเยอะ up speed รัวๆเลยอะ โอเค เดี๋ยวเราขยับเรือไปอีกสักหน่อยดีกว่าเนาะ เออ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  มา ขยับเรือ ไปสักหน่อย เพื่อให้ mosasaur อยู่ในสายตา น่าจะประมาณนี้แหละ โอเค เอาเนื้อมาเลย ใช้เนื้อน่องนะครับในการจับเขา โอเค เอามาเนื้อปลาไปให้โลมาสักหน่อย โอเค เดี๋ยวเราก็ขี่โลมาลงไปดูอีกทีหนึ่ง เอาของเก็บก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อมันจะเน่านะครับ เก็บไว้ที่ตัวเรา ไป เห็นไหม ยังเห็นไหม อย่าหายนะ อยู่ไหนแล้วเนี่ย เอ้ย อ้าว ไปไหน อ้าว นี่นี่นี่ โอ้โห มาโผล่ใกล้ๆ น่าจะยังเห็นอยู่นะ ขึ้นไปผิวน้ำ ยังเห็นเขาอยู่นะครับ นะ ตรงนี้เห็นไหม เห็นอยู่แต่ไกลมากเลยอะ เอาไงดี มา เดี๋ยวนอนเลยแล้วกันเนาะ ไป วิ่งไปนอนดีกว่า เห็นไหมเนี่ย ชัวร์ๆอีกที อ่ะ ยังเห็นนะ โอเค ถ้ายังเห็นอย่างนี้เดี๋ยวนอนได้เลย ไป นอน น่าจะเข้าสูตรนะ ยังอยู่ในสายตา ปั๊บ อย่าเพิ่งมืดนะ โอเค มืดตึ๊ดตื้อเลยอ่ะ โลมา มา ไป ล่า mosasaur กัน อยู่ไหน เฮ้ย โอ้โห มันหายอย่างนี้แล้วจะเห็น จะได้ไหมเนี่ย เฮ้ย อยู่ไหนอะ ไหนอะ อ่า นั่นไง นั่นไง โอ้โถ น่าจะยังเห็นอยู่นะ น่าจะเข้าสู่แล้วนะ มา ยิงเลย ฟึบ โดนไหม ไม่โดน โห มืด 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 มองไม่เห็นเลยอะ มองไม่เห็นเลย แต่มันยังไม่เห็นเรานะ ไอ้ที่พี่ยังไม่ยิงเนี่ยเพราะว่ายังไม่ค่อยเห็นมันเท่าไหร่ อ่ะ ยิงละ โดนไหม โดนอยู่ มา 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 ว่ายตามมา เดี๋ยวเอาขึ้นผิวน้ำเยอะๆหน่อย ตามมาไหมเนี่ย ตามอยู่ไหม ตาม อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบ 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 โอ้โห เห็นเงาเงา นั่นไง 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 มา อุ้ย ยิงไม่โดน ยิง ไม่โดนอีก เอ้า เฮ้ย โอเค ดอกนี้โดน มา แล้วก็ว่ายหนี ยิงโดนแล้วก็ว่ายหนีนะ ใช้สูตรนี้ โอเค มันไม่มาตรงช่วงน้ำลึกนะ ลักษณะการว่ายคล้ายๆเนสซี่ อุ้ย ไม่โดนนะ เฮ้ย ตามไหม ยังตามมา เอ้ย ไม่ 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 ไม่ตามมาแล้วนะ ขึ้นมาระดับผิวน้ำ ตื้นๆหน่อยเนี่ยมันไม่ตามมาแล้ว แต่เรามีปัญหาตรงที่ยิงไม่โดนนี่แหละ โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว โอเค มา ยิงต่อ อึ๊บ มันไม่โดนเลยนะเนี่ย เฮ้ย ยิงไม่แม่นเลยอะ อ้าว มาอีกที โห มันบรรจุช้าจังเลยอะ ควักมาต้องยิงได้แล้ว เออ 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 อื้อหือ เกือบไป เกือบไป โอ้โห เนี่ยมันต้องมาใส่กระสุน โดนไหมดอกนี้ ไม่โดน อ่ะ โดน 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 ต้องยิงเผื่อ เผื่อแต่ไม่โดน ไกลไปละ โอ้โห ดอกนี้ไม่โดน จะหนีไปไหน คงยังไม่สลบง่ายๆหรอก อ่ะ โดนอยู่ไป หนีก่อน ขึ้นที่สูง จังหวะนี้ไม่น่าตามนะ ตามไหม โอเค ไม่ตามนะครับ โอ้โห ว่ายมาข้างหน้าหน่อยสิ เยี่ยวตัวไม่ถึง อึ๊บ โดนไหมไม่โดนอีกอะ ดอกนี้โดนอยู่ เฮ้ยดอกนี้มันตามเราไหมเนี่ย มันดำลึกลงไปนะโดนอยู่โอเค มา มันเห็นเราแล้วยิง อัดหน้าเลยดอกนี้คือโดนอยู่ มาไม่ตามแล้ว ตามไหมไม่ตามเลี้ยวตัวกลับ แล้วก็ ใส่สิครับ โดน มาแล้ว มาแล้วก็ว่ายขึ้นนะจับ ไม่ยากเท่าไหร่ เราก็ยิงไปเรื่อยๆเนี่ยมันจังหวะควัก หน้าไม้มาแล้วมันยังไม่ได้ใส่กระสุนโดนอยู่ไป ขึ้น โอเค ขอเต็มๆหน่อย ฮึบ โดนโดนหาง แต่ดอกนี้ไม่โดนละ เออ โดนอยู่อย่างนี้โดนอุ้ย จะว่ามันหนีแล้วใช่ไหมเนี่ย น่าจะยังนะ ยัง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 มันไม่ได้ไม่ได้หนีเลยนะ มันแค่ว่ายวนไปทางอื่น เออเราเริ่มหิวอะดิ โอเค มาล่าต่อ อย่าว่าย ปัญหาเราคือยิงไม่โดนอ่ามันมาแล้วใช่ไหมเนี่ย มาก็ว่ายขึ้นสิครับ โอเคเริ่มสว่างค่อยยังชั่วหน่อย จังหวะนี้แหละ อึ๊บ จังหวะนี้ไม่โดน แล้วเนี่ย ไม่โดนอีก เฮ้ยเออโดนอยู่ดอกนี้ อืมอย่าว่ายมาใต้ท้องเราสิ นี่แหละจังหวะนี้ เล็งเผื่อ โดน มาแล้วใช่ไหม มาแล้วนะ หนีสิครับหนีสิครับ ยังไม่โดนกัดนะยังไม่พลาดเลยสักที มาเดี๋ยวตัวกลับจังหวะนี้ก็ขอใส่ข้างหลังหน่อย โอ้โห ดำ เฮ้ยมันมาหรือเปล่าเนี่ย ตัวมันใหญ่มากเลยนะแต่เราดันยิงไม่โดน เฮ้ยโอ้โหมุดใต้ท้องเรา เออโดนมั่งอื้อหือ ยังไงยังไงหนีหรือเปล่า หนีใช่ไหมเนี่ย หนีใช่ไหม อ่ะอ่ะอ่ะ ไม่หนีนะมันวนมาแล้ว โอเค ยิงต่อสิครับ รออะไรโดนไหมโดนเต็มเต็ม เหมือนจะหนีแล้วนะ เฮ้ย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 มันไม่หนีมันไม่หนีว่ายขึ้นก่อนโอ้โห เกือบไปเกือบไปดอกนี้ เอาละยิงต่อ ปั๊บ โอเค ต้องยิงเผื่อข้างบนหน่อยนะ มันกระสุนวิถีโค้งๆ โอ้โห ไม่ค่อยแม่นเลยอะเรา ยิงสามดอก โดนหนึ่งดอกนี่แหละ แต่มัน อือหือหนีก่อน มันจังหวะชัก หน้าไม้มาแล้วมันไม่ได้ใส่ ทันทีเนี่ย เนี่ย ไม่โดน เฮ้ย อ่ะยิงเงี้ย โอ้โหขนาด จอจอเฮ้ย เฮ้ยมันยังขึ้นมาถึงนะเมื่อกี้โอ้โหเกือบโดนกัดไป ไม่รู้มันกัดทิ้งแรงหรือเปล่านะแต่ยังไม่เคยโดนเอาตัวรอดได้อยู่ มา จังหวะนี้แหละขอยิงจังๆแล้วว่ายหนี โอเคมันขึ้นมาไม่ถึงแล้วนะ มาข้างหน้าดิไปข้างหน้าอีกหน่อย ปึ๊บ โดนอยู่ โดนอยู่สองดอก โอ้โหดอกนี้ไม่โดนอ่ะ ขึ้นสิครับ มันจ้องมาละมันพุ่งมาละเมื่อกี้ เฮ้ยยังไงยังไง มันมาแล้ว ใส่กระสุนให้พร้อมก่อนดิ เออ มา ชักมาจะได้ยิงได้เลย เออ มา ขอเต็มๆแล้วว่ายหนี มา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 ยิงต่อ โอเค ตอนนี้มันก็เริ่มจะหนีพี่แล้วนะ มามันไม่ทำอะไรพี่แล้วมันว่ายหนีมันไม่สนใจพี่แล้วว่ายหนีอย่างเดียวแล้ว พี่ก็ไล่ยิงก้นมันเลย ไป จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน จะหนีไปไหนยิงเรื่อยๆมันติดติด ติดขอบแผนที่ ยิงไป ไกลแล้วไกลแล้ว ยิงไปโดนไม่โดนอีก ยิงไป โดน เฮ้ย โอ้โห มันสลบก่อน เอาไงดี อ่า เดี๋ยวลงปลาเลยแล้วกันเนาะ ตัวอื่นคงเห็นเราแหละ ใส่ยัดยาคูณ แล้วก็เนื้อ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  เร็ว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  เดี๋ยวตัวอื่นมา เอาไป ใส่ โอ้โห มาแล้ว อือหือ ปลาไหลไฟฟ้า แองเกอร์ด้วย ฟันดิครับ ฟันดา มา โอ้โห มาเต็มเต็ม ต้องฟันมั่วแล้วนะเนี่ย อือหือ อย่าไปโดน mosasaur นะ มา ไอ้ปลาไหลไฟฟ้า โอ้โห ตัวมันช็อต อืม เรียบร้อย หมดยัง หมดยัง แองเกอร์อีกตัวใช่ไหม อ่ะ โอ้โห เรายัดไปเลย โอเค โอ้ย ไม่เข้าสูตรอะ เฮ้ย ตัวอะไรนะ โอ้ย ไม่เข้าสูตรต้องรอเวลาเนี่ย โอ้โห อ่ะ ไม่เป็นไร แต่ก็ขึ้นค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ เพราะใส่ยาคูณเนาะ โอเค อาหารน่าจะเพียงพออยู่ ไปขึ้นปลาโลมาเราดีกว่า เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวตัวอื่นมาเห็นแล้วมากัดเราเนาะ โอเค ดังเกิลอยู่ใกล้ๆด้วย โอเค ที่เหลือก็คือรอเวลาให้เจ้า mosasaur ตัวนี้ตื่นนะ แหม ไม่เข้าสูตรแล้วก็ตอนสุดท้ายไปยิงซ้ำตอนมันสลบอีกทีหนึ่งอะ ค่าเปอร์เซ็นต์ในการจับมันก็เลยลดลงไปเนาะ โอเคแล้วเดี๋ยวอาจจะตัดคลิปไปสักหน่อยเนาะ โอเค ตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะ เต็มที่แล้ว อีกทีเดียว อีกนิดเดียว เรียบร้อยครับ เป็นของเราแล้ว โอเค เป่าหยุด ใส่อานเขากันเลย ขอใส่อานหน่อยนะเจ้า mosasaur โอเค ใส่อานเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาเนื้อปลาไป เอาเนื้อ เอาไปเลยดีกว่า เอาไงดี ขี่ mosasaur เลยดีกว่า ไป แล้วก็เรียกโลมาตามมา ไป อยู่บนหลัง mosasaur แล้วไม่ต้องกลัวใครแล้วนะ นี่มีซากศพไว้คอยกินด้วย ที่เราฟันตอนจับ ยัดยาคูณกับเจ้า mosasaur นะ โอเค เดี๋ยวเราว่ายขึ้นน้ำ ระหว่างทางเจอตัวอะไรก็กัดหมดอะ แต่โลมาเราจะเป็นอะไรไหมเนี่ย ปะ มีเมกาโลดอนอยู่ ฝูงเมกาโลดอน กัดสิครับ กัดไป มา ข้าคือเจ้าแห่งท้องทะเลไม่กลัวใครทั้งนั้นเรียบร้อยแล้วนะหนึ่ง มาอีก มากัน ว่ายมากันเลย กัดรอไว้แล้วอยู่แล้ว กัดรอไว้อยู่แล้วเรียบร้อยอีกหนึ่งตัว กัดรอ โอ้โห สองทีเรียบร้อยครับ เมกาโลดอน มาอีกตัวหนึ่ง ฟับ ฟับ เรียบร้อย กัดทีเดียว โอ้โห อย่างแข็งแรง โอเค ถึงผิวน้ำแล้ว เดี๋ยวเราเป่า ให้โลมามันหยุดอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวเราไป นี่ mosasaur โอ้โห หน้าทิ่มดิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอปรับก่อน โอ้ หน้าทิ่มดิน ขอโทษ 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 อ่า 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 เลี้ยวหน่อย โอเค อยู่ใต้น้ำอีก จะให้แงะมันแหงนหน้าขึ้นจากเหนือน้ำมันไม่ขึ้นเนาะ โอเค เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ โอเค โอ้โห ตัวใหญ่มากอะ ดูปากมันดิ ใหญ่กว่าตัวพี่อีกอะ โอเค อืม ติดขอนไม้อันนี้อีก อืม จังหวะไม่ดีเลย โอเค ก็เรียบร้อยไปนะครับ สำหรับการจับเจ้า mosasaur เดี๋ยวขอฟันนี่ทิ้งนิดนึง โอเค ถอดหมวก จะได้ไม่แสบตาเนาะ ตัวใหญ่มากเลย mosasaur ในที่สุดก็จับได้แล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวพามาว่ายดูตัวใต้น้ำกัน มีเมกาโลดอนอยู่ไกลๆ แต่คงไม่มาทำอะไรเราหรอกนะ โอเค ในที่สุดก็จับเจ้า mosasaur ได้แล้วนะครับ เจ้าแห่งท้องทะเล ไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องกลัวใครแล้ว ว่ายแบบชิลๆได้เลย มาใกล้ๆเราก็กัดแบบแรงอ่ะ กัดไม่กี่ทีเมกาโลดอนก็ตุยเลย บางตัวโดนกัดทีเดียวก็ตุยเลยนะ ถ้าบนบกก็เจ้ากีก้า แต่ถ้าตัวใต้น้ำนี่ก็ต้องเป็นเจ้า mosasaur นี่แหละนะครับ โอเค ก็เรียบร้อยไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ในการจับเจ้า mosasaur ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แหม เจ้าสามเขามาบังอีกนะ โอเค ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ